One, two, three, come on!
Come on, come on. Come on, come on.
สวัสดีครับพี่ๆน้องๆทุกคนครับผม วันนี้มาเจอกันเนี่ยครับหวยหวยฮานอย ที่สอง เมื่อวานนี้ก็เรียบร้อยนะครับผมคลิปเมื่อวานเนี้ย ห้าเก้าเก้าห้าปกติ นอยที่สองเดือนสิบเอ็ด สามนะครับ นอยผมจะมัดรวมกันเลยนะครับผม พิเศษ ปกติ และ Vip ให้น้อยแต่มาแน่นอนครับผม ผมไม่เคยให้บนล่างครับ ผมไม่เคยให้สามตัวแต่ผมให้บนล่าง เรียบร้อยครับเจาะบนเจาะล่างสามนอย มีตัวเด่นรองอะไรมั่งมาดูกันนะครับพี่น้อง ตัวเด่นวันนี้ จะมีสามครับ ตัวรองจะมีหนึ่ง อ๋อ ของเมื่อวานนี้ มันเข้านี่ครับ ผมปกติปกติมันออกสามตัวมันออกศูนย์ห้าเก้าผมให้เก้าห้านะครับจับได้เก้าห้า ได้ละ เข้า ให้เก้าห้า ออกห้าเก้า นี่ครับผม อาทิตย์หนึ่งนี้จะหลุดอยู่สักครั้งสองครั้งครับพี่น้อง ดูครับ ผมให้อยู่แค่นี้ มาเอามาดูต่อกันต่อดีกว่า ตัวเด่น สาม จับได้คือ สามศูนย์ สามหนึ่ง สามสาม แล้วก็สามห้า ตัวรองหนึ่ง จับได้คือ หนึ่งศูนย์ หนึ่งหนึ่ง หนึ่งสาม นั่นก็หนึ่งห้านะครับพี่น้องครับ ถ้าชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะครับพี่น้องครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้หน่อยครับอ่ะ ผมก็มีเหมือนเดิมครับ ตัวเบิ้ล ผมจะมีทุกครั้ง ตัวเบิ้ลจะมีอยู่อันนี้จะมีอยู่ นะครับตัวเบิ้ล สามสาม ตัวเบิ้ลให้ ตัวนี้นะครับตัวเบิ้ล ตัวเด่นกับรูทที่ผมจะใช้ตัวเดียวกันนะครับ คือสาม รูทก็ใช้สามเหมือนกันนะครับ ผมใช้อยู่แค่นี้ เดี๋ยวยังไง ผมจะ สรุปในท้ายคลิปอีกทีหนึ่งรอบหนึ่ง อันนี้ของเมื่อวาน อันนี้ของวันนี้วันวันที่สองวันที่สองนะครับ พี่น้อง เรียบร้อยครับ ถ้าชอบถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมนะครับผมช่วยกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจผมหน่อย ขอบคุณมากครับที่ติดตามจนจบครับขอให้หัวรวยๆเฮงๆกันทุกคนนะครับพี่น้องครับขอบคุณมากครับผม